สวัสดีครับ ช่างโรจน์ ปราจีนนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับพอดีฝนตกแถวบ้านนะครับ ตัวนี้สำหรับใครนะครับไล่รถนะครับ ก็ ต้องจำเป็นมากนะครับสำหรับคนได้รถน้ำมันบางนะครับรู้สึกว่ามันบางไปท้ายด้านนะครับ ตัวนี้ปั๊มติ๊กก็ช่วยได้นะครับสำหรับใครที่ ใส่แคมตัวเดียวนะครับตระกูล ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี หรือว่าประวาน แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับ มันช่วยแก้ปัญหายังไงนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่านะครับ น้องๆนะครับใส่แคมร้อยสิบ ไอ นะการยกตัวอย่างเช่นร้อยสิบ ไอ นะครับ ใส่แคมตัวเดียวนะครับแคมตัวเดียว แล้วใส่หัวฉีด J แล้วนะครับไปใส่ อี สิบ นะครับอยากใส่ อี สิบ นะครับ แล้วไปไล่แล้วน้ำมันนะรู้สึกว่ามันบางจัดเลยท้ายมันไม่เดินนะครับ แล้วเราไปใส่สายน้ำมันแล้วก็ตามนะครับหรือว่าไปใส่ปั๊มติ๊กแล้วนะครับมันก็ยังบางอยู่นะครับ หรือว่าไม่อยากเปลี่ยนปั๊มติ๊กก็มีอย่างนึงครับตัวนี้ครับเราช่วยได้นะครับ เราถอดปั๊มติ๊กออกมานะครับ ถอดมอเตอร์ปั๊มติ๊กออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเหล็กหรือว่าตัวตัวทีก็นะครับจับใส่นะครับแล้วตอก ตอกบริเวณนี้ครับจับแล้วก็ตอกนะครับตอกเลย ป๊อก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  สักสามทีสี่ทีครับไม่ต้องแรงมากนะครับแล้วสวมเข้าไปนะครับ แล้วลองถ้าเรามียิ่งตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กดียิ่งดีเลย นะครับเราลองวัดดูของเก่าดูก่อนแล้วก็ไปถอดถอดมาตอกนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงครับแค่หน่อยนึงก็มีผลนะครับ ของเดิมเนี่ยมัน สามจุดสอง หรือ สามจุดห้า ผมจำไม่ได้ผมลืมแล้ว สามจุดสาม ครับไม่เกินนี้เพิ่มมา สามจุดห้า สามจุดหก มีผลนะครับน้ำมันหนาขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยนั่นนะครับทำให้น้ำมันไปส่งไปในสายนะครับทำให้รถน้ำมันเดินดีขึ้นนะครับท้ายเดินดีขึ้นนะครับสำหรับสายดันโลนะครับ ที่ใส่แคมตัวเดียวนะครับแล้วเติมยี่สิบแล้วนะครับแล้วยังบางอยู่นะแล้วใส่เป็น หก เจ แล้วยังบางอยู่นะครับ ก็ลองเอานี่ไปทำดูได้ครับผม ปกติผมก็ใส่ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนปั๊มติ๊กเท่าไหร่เพราะว่ามันมันดีอยู่แล้วนะครับผมก็มาตอกตัวนี้เอานะครับของเดิมของแท้ติดโรงงานดีดีแล้วครับผมก็เลยมาตอกตอก ให้แรงดันปั๊มติ๊กมัน ให้ตัว ตัวไหลกลับไปให้มันนะครับให้มัน ฉีดแรงขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องตอกเยอะนะครับตอกเยอะมันมีผลเสียให้ทำให้ปั๊มติ๊กมัน มันล้านะครับมันจ่ายเยอะไปมันไม่ดีนะครับสำหรับอะไรที่มันมากๆไปมันก็ไม่ดีนะผม ก็ สำหรับใครที่แคมตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้ได้กับ ร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี หรือว่า อ่า อ่าประวานระยะประวานก็ได้ครับสำหรับแคมตัวเดียวนะครับแต่จะ ห้าสาม ห้าสี่อะไรเงี้ยร้อยสิบ ไอ ก็ ก็เป็นอีกเสียบหนึ่งครับที่จะเปลี่ยนไป หก จี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันตัวสเต็ปนี้ก็สำหรับคนที่ใส่ แคมตัวเดียวแล้วกันนะครับผมแนะนำก็หก หก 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 เจ นะครับน้ำมันหก น้ำมันหัวฉีด หก เจ แล้วก็ น้ำมัน อี ยี่สิบนะครับยังบางอยู่ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับทริคนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับช่อง YouTube นะครับผมช่องโรบจีนนะครับก็ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมผมก็จะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม สวัสดีครับ